แม่นบ่ แม่นก็ปานบ่ โอ้โหโอ้โหตกใจเบิด
นั่นเพิ่งเกิด
มันลานเลย กูทิมเนี่ย โอ้แล้วมันจะ
เป็นเพศ
โอ้ย
อิหยัง
ต่อมัน
ถือไว้
เป็นแผ่นเลย
ไอ้ผู้เฝ้าอยู่ทุกเมื่อมันจะมองได้
เดี๋ยวไปเอาน้ำ
พอมัน
ถังน้ำแข็ง
หืม มาใส่หรือไหม อืม
บ่เห็นหรอก
ไกลไปนะ
ขอบมันน่ะ นี่ต่อทอมันไหลลงมา
อืม
อ๋อท่อน้ำไหลจากห้องน้ำอันนี้พกล่องน้ำน้ำอาบบ่ให้ไหลมาพอ
ตัวนับเลยบ่ ตัวนับมันอยู่บ่
บ่ได้ยาวบ่ดอก
อืม
จากกำแพงเหรอ
เอากันยังว่าน่ะนะ
บ่ได้ไกลปานนั้น
โอ้ย พุด พุดไปก็เห็นเลย
ท่อเฮานี่ ท่อว่างขี่นี่นี่โทท่วมนี่นี่ ท่อท่อ พกนิ้วไม้ซ้ำนี่ วางลงโทษนี่นะ ท่อเมตรกว่าตัดมาใส่
เล่าไม่หิวหิวมากแต่แซ่ไว้ขนาด
เอาน้ำแล้วมาทีแช่ไว้สองแพ็คเลย
เอาน้ำเพิ่นมาอยู่โดมมามาแซ่ไว้
ไปขนออกของในรถไถก่อนนะขนออกเบิดเลยนะแถวหน้ารถไถนะ รถไถมาดันเข้าไปลงมันพอ มาหาละ นุเติมน้ำมันรถไถนะนุ นุ เติมน้ำมันรถไถก่อนไหม เอา
ไม่ต้องขอโทษ
แต่เรียน
ไม่ต้องขอโทษแล้ว
ของ เอามางัดมันงัดหาของ
เท่าละครับ
งัดหาของ
ไล่เพิ่นหนีไปเพิ่นกินน้ำอีก
สร้างแล้วว่าเป็นเขาเจ้า
เอามันมีปูดองไม่ได้ถุงนึงเอาไปแต่ใจ
จับแล้วจับ จับเรื่องมาโทษ
เงียบสักวันจะกิน
ย่าเป็นไงหลังจากทุบเสร็จแล้วย่า
แขนเอือดตื่น
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าจะเอาไปทิ้งที่ไหนยาวัน
อันไหน
นี่แหละ
ผมเลยพากินมันก็ถุงเลยเนาะ
ผมเลยบอก
ข้างใน
ย่าไม่อยู่ครัวกลางตั้งแต่เมื่อไหร่
ฮะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ยยามาครัวกลางอันนี้แล้ว
ย่าไม่อยู่ ย่ามาคุยอยู่ครัวกลางตั้งแต่เมื่อเช้านี่แล้ว
รู้สึกใจหายรู้สึกว่าโอ้ยจะมาทำข้าวทำกับข้าวกับข้าว ตอนใดเนาะบ้านนี้ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ที่บ้าน ได้หม้อหุงข้าวเล็กๆอยู่
พยางมาเห็นวังเจ้าหนูว่าข่อยหายใจเลย
หายใจเลย
หายใจกระจายคนแล้ว
ใจหาย
หาย
โอ้โหใจหาย
ใจหาย
เขาบอกผิด
ใส่เต็มที่
นี่แหละไม่ดานี่แหละทำทุกวันที่ครัวกลาง เราสอบถามความรู้สึก
กินข้าวกันเด้อ
ความรู้สึกก็
กินข้าวกันเด้อจะคำสองคำ
ใจหายแวบๆอยู่นะ เพราะว่า
ผม
ว้าย
ถ้ามาถือจะจับมาหุ้งได้แล้วละบาดนี้
กินข้าวก่อน อย่าเบ้า
โอ้ยโอ้ยระวังดีๆเด้อ
ไปท้ายรถโอ้ยเนาะ
เราไปเชื่อง
ไปลง
เสื่องก่อนไปเสื่องก่อน
เดี๋ยวคืนมา
มาเมื่อเมื่อ
ตามข้าวลุงพันธุ์ตาสวดโคตรโคตร
บริต่ำเฮงๆรวยๆเด้อ
ครับเลย
แซ่บขนาด
ตาสวด
วิวไก่พวกเนี่ยวิวงับมาไก่มา
เอาคืนไหมเอ้า
ปุ่นบ่นึกว่าจะแกะใส่
มันยังมีน้ำยาอยู่
เขาไปบ้านป่า
ฮะ
อันว่ามาทุบปูนยุติแล้ว
หาตัวแม่กันเด้อได้แล้ว
จะกระเป๋ากินแน่ เดี๋ยวยิงเขาเงี้ยวใส่บอลน่ะ เออ
มีห้องน้ำแล้วก็ต้องเงี้ยวใส่บอลได้ต่อไปน่ะ
แพ็คคนผู้ใหญ่
เออมันอยู่ไกลเด้ ทำโลกมากกันมันก็ยากเนาะ
ขอเสียบด้วยเด้อ
อืมมามา อืมสุดยอดเลย ครับ
เอาไล่เพชรขึ้นเป็นทางนั้นล่ะ นี่นี่เพชรนี่เพชร เพชรอยุดใต้แขนน่ะ
เป็นยังสิเหลือ มันเป็นหยัง
ฮะ
มันเป็นหยัง
มันหลอก
มันสิ
ก็เลยเติมน้ำมันนะเมื่อกี้
มันลงบ่เค็ม
ไปเห็นหมูกินข้าว
ลงบนเลยพ่อ
อืม
เครื่องอยู่ไหน เอามาลองใส่หน่อยดู เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาลองใส่ขาเลยพอ
อืม
ว่าไปหาซักเดี๋ยวมันเจ็บ
จะซักบ่ เฮ้ยขอเห็นอยู่ เจ้ายังมาโต
เราบ่ได้ซักมือซัก
แล้วนอนทับปวก
โอ้ย ไปนอนครับหนังสือพิมพ์ซื่อ
เฮ้ยเฮ้ย จ้าคนละวัน จ้าก็พอ เพิ่มน้ำน้องมาบัว
ง่วง กันหน้ามัน
ทางมือทางมือได้
บ่ต้องห่วงเลยเด้อ ทั้งสองแก้วแล้วมึง
ๆว่าเป็นจังซั่น
เราระบายเลย เก่าเรา
ที่หันไปไกลได้ค่ะ
ระบาย
เจ้าไอ้คนละห้าปีเจดีมัน